ขอให้เราตั้งใจกันนะคะ มามีจะอธิษฐานปกป้อง ชีวิตของพวกเราทุกคนในกลุ่มไฟพระยามสุดนะจ๊ะแล้วก็ตกไปถึงครอบครัวด้วย นะคะโอ้ฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาโอ้พระบิดาเจ้า พระองค์ผู้ยิ่งใหญ่เกรียงไกรและสูงสุด พระนามของพระองค์นั้นมหินทิฤทธิ์ฤทธิเดช พลานุภาพ ที่สถิตอยู่ณเวลานี้ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ ลูกและพี่น้องของลูกในกลุ่มไฟแห่งพระยามบริสุทธิ์ เข้ามาหมอบกราบต่อพระองค์ เบื้องพระพักตร์พระองค์เบื้องพระบาทของพระองค์ ขอพระองค์ทรงเงี่ยพระกรรณฟังเสียงคำทูลขอของลูก และคำพยาน ในกลุ่มไฟแห่งพระยามบริสุทธิ์และการแบ่งปัน การขับผี เป็นสิ่งสำคัญมาก ขอฤทธิเดชของพระองค์เท่านั้น ที่จะสติลงมา หลั่งไหลลงมา ในคำพูดการเปล่งวาจาของลูก นั้นมาจากพระองค์โดยทางตรงพระองค์เจ้าค่ะ ขอสิ่งที่เป็นเนื้อหนัง ความคิดและการกระทำที่เป็นทางของมนุษย์นั้น ขอพระองค์จงเลื่อนออกไปด้วยเถิดพระองค์เจ้าค่ะ ขอฤทธิเดชของพระองค์โดยตรงที่มาจากพระบิดาเจ้าพระยาเฮวาลาฟา In the name of Jesus ลูกขอขอบพระคุณองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ลูกขอขอบพระคุณ Holy Spirit จะเป็นผู้ที่ดำเนินชีวิตจิตวิญญาณและคำพูดที่เปล่งวาจาออกไปนั้น โดยฤทธิเดชแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ ผู้เดียว ที่จะเป็นผู้ที่ทรงสำแดงการสัมผัส การ มิราเคิล ต่างๆเกิดขึ้นมานั้น ได้เคลื่อนไหลในจิตวิญญาณของลูกและคำพูดของลูกที่เปล่งออกมานั้น มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์เท่านั้นพระองค์เจ้าข้า ขอพระองค์ทรงตัดโซ่ตรวนพันธนาการรูปเคารพการสาปแช่ง ผีร้ายวิญญาณชั่วและการทดลองต่างๆให้หลุดพ้นออกไป ในจิตวิญญาณของลูก และในจิตวิญญาณของพี่น้อง ในกลุ่มไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ทุกๆคน จนตกไปถึงครอบครัวและตกไปถึงเจเนเรชัน และบ้านทุกหลังที่เขาเหล่านั้นได้อยู่อาศัย ขอพระองค์จงส่งทูตสวรรค์ มาปกป้องบ้านแต่ละหลังนั้นและบ้านของลูกด้วย และปกป้อง ในชีวิตและจิตวิญญาณที่มีองค์พระเยซูคริสต์เจ้าและพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ทรงสถิต ร่างกายของลูกของพระองค์นั้น จึงเป็นพระวิหารที่บริสุทธิ์และบริสุทธิ์และบริสุทธิ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วพระองค์เจ้าค่ะ ขอให้จิตวิญญาณของเขาเหล่านี้ จงได้รับการเติมเต็ม การทรงเจิมที่สดใหม่หนาแน่น ที่เป็นความที่บริสุทธิ์และบริสุทธิ์และบริสุทธิ์อยู่ในจิตวิญญาณของเขาทุกๆคนด้วยเถิดพระองค์เจ้าค่ะ จนรอด รายล้อมไปถึงครอบครัว รายล้อมจนตกไปถึงเจเนเรชันรุ่นต่อไป โอ้พระบิดาเจ้าณเวลานี้วันนี้ ที่ลูกทองได้รายงานให้พระองค์รับทราบแล้ว ขอให้ทุกคนที่อยู่ในชื่อ ในสมุดที่พระองค์จดชื่อไว้ทุกคนนั้น จงได้รับพระพร สิ่งที่ดีงาม สิ่งที่เป็น อุดมมั่งคั่งฝ่ายจิตวิญญาณ อุดมมั่งคั่งทุกสิ่งทุกอย่างในทางของโลกมนุษย์ แม้กระทั่งการเงิน ความร่ำรวยสติปัญญา สุขภาพที่เข้มแข็งและแข็งแกร่ง อายุยืนยาวถึง120ปีเพื่อที่จะมาทำงานถวายให้กับพระองค์ อายุถึง120ปีนี้ แต่จะไม่ใช่เป็นคนที่ไร้ประโยชน์พระองค์เจ้าข้า แต่ทุกคนที่มีอายุถึง120ปีนี้ จะเป็นผู้ที่มีประโยชน์เพื่อทำงานรับใช้งานของพระองค์ให้เกิดผลและสำเร็จ ตามน้ำพระทัยและพระประสงค์ของพระองค์ทางเดียว โอ้พระบิดาเจ้า ขอการทรงเจิมสดใหม่ให้กับ Public of Love ที่เราจะเปล่งวาจาที่เราจะทำการกระทำด้วยการกระทำ ที่เป็น Public of Love และกลุ่มไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ ที่พระองค์ทรงแต่งตั้ง ไม่ใช่แต่งตั้งด้วยความคิดและเนื้อหนังของลูก แต่โดยการทรงสถิต การหนาแน่นของพระองค์ทางเดียวพร้อมทั้ง Public of Love ด้วยเถิดพระองค์เจ้าข้า ขอเป็นคำนิยามที่พระองค์ทรงให้และแต่งตั้งนี้ ทั้งกลุ่มไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์และ Public of Love จงเป็นที่สรรเสริญแซ่ซ้องพระนามของพระองค์ทางเดียว และจะเป็นคำที่เราจะไปเอาไปแผ่กระจายให้ทั่วโลก และอาณาจักรของพระองค์นั้น ได้เป็น Public of Love เช่นเดียวกัน นั่นคือสิ่งการอัศจรรย์ miracle จะเกิดให้ทั่วโลกและจักรวาลนี้ ได้มี Public of Love เป็นสิ่งที่พระองค์ทรงประทานให้ เพราะพระองค์ทรงบอกว่า ให้พวกลูกของพระองค์นั้นจงรักพระองค์ด้วยสุดใจสุดจิตสุดสิ้นความคิดและสุดการกระทำ นั่นคือข้อนิยามที่พระองค์ทรงให้ไว้ว่านี่แหละคือ Public of Love โอ้พระบิดาเจ้า ลูกๆของพระองค์ในกลุ่มไฟแห่งพระยามสุดพร้อมทั้งตัวลูกด้วย จะรับคำบัญชาของพระองค์จะสัตย์ซื่อต่อพระองค์จะจงรักภักดีต่อพระองค์การทำงานทุกๆทีม ที่พระองค์ทรงหยั่งรู้นี้ขอให้พระองค์ทรงเติมสติปัญญาเขาเหล่านี้ด้วยเถิดพระเจ้าข้าจงเข้มแข็งและอดทน ในการทำงานเพราะทุกคนนั้นมีจิตวิญญาณที่รับรู้แล้วว่า สิ่งใดที่เขาทำเพื่อถวายพระเกียรติต่อพระองค์นั้นเป็นผู้รับใช้ต่อพระองค์นั้นเขาจะได้ในสิ่งที่ดีที่สุดยอดเยี่ยมที่สุด ที่ลูกไม่สามารถที่จะกล่าวได้ แต่พระองค์พร้อม ที่จะให้ พระองค์พร้อมที่เปิดประตูสวรรค์ให้แล้วพระองค์เจ้าค่ะ ขอให้พี่น้องของเราในกลุ่มไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์จงรับและจงรับและจงรับเปิดใจตารับให้เต็มที่ ที่พระองค์เติมเต็มแล้วณเวลานี้และทุกๆวัน ขอให้พระองค์ทรงพระเมตตาทีมนมัสการ ทีมอ่านพระวจนะ ทีม MC ทีมมีเดีย ทีมแบ่งเวลา เทียบเวลาและทีมประกาศ พร้อมทั้งทีมที่พี่น้องเราได้มาเป็นพยานชีวิต และตัวลูกที่ได้มาหมอบกราบต่อพระองค์ได้แบ่งปันในพระวจนะของพระองค์นั้น ขอให้เป็นทางของพระองค์ทางเดียวพระองค์เจ้าข้า ขอการทรงเสริมที่สดใหม่ ทุกสิ่งทุกอย่างแม้กระทั่งพี่น้องที่เข้ามาในกลุ่ม ในไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ทุกๆคนและครอบครัวเขาเหล่านี้ จงได้รับพระพรเช่นเดียวกัน ลูกจะไม่กล่าวถึงสิ่งที่มันเป็นความมืดสิ่งที่เป็นความสกปรก โรคภัยไข้เจ็บ ลูกจะไม่กล่าวถึงพระองค์เจ้าข้าเพราะลูกมีความเชื่อลูกของพระองค์ทุกๆคนในกลุ่มไฟพระญาณบริสุทธิ์มีความเชื่อร่วมกันว่า พระองค์รับไปหมดแล้วและลูกขององค์มอบไปทุกสิ่งทุกอย่างแล้วให้กับพระองค์ พระองค์ไปตรึงบนไม้กางเขนแล้ว แต่เราจะรับในสิ่งที่ดีที่สุดยอดเยี่ยมที่สุดนั่นคือความชื่นชมยินดีสันติสุข ล่าเริงเปรมปรีแซ่ซ้องสรรเสริญพระนามขององค์ที่จะกระโดดโลดเต้น แต่ชีวิตแต่ละวันของเรานั้น
Amen.
ความชื่นชมยินดี มีแต่สันติสุขการเงิน
Amen.
สติปัญญาสุขภาพที่ดี ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเรารับพระองค์เจ้าค่ะ เรารู้ว่าสิ่งที่ดีที่สุดนั้นมาองค์ทางเดียว พระองค์จึงเป็นผู้ที่รับในสิ่งที่ความทุกข์ยากลูกไม่เอ่ยถึงพระองค์เจ้าค่ะ เพราะเราจะไม่รับตรงนั้นพระองค์เจ้าค่ะเพราะพระองค์รับไปหมดแล้ว ลูกจึงขอมอบทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ พระองค์ทรงอย่างรู้นั้นรับไปหมดสิ้นแล้วพระองค์เจ้าค่ะให้กับพระองค์เป็นผู้เดียวผู้ที่รับไป แต่ลูกๆของพระองค์จะรับในสิ่งที่ดีที่สุด ยอดเยี่ยมที่สุดพระพรหลั่งไหลเข้ามา เหมือนดั่งทำนบที่แตก เหมือนอย่างน้ำพุ ที่สูงขึ้นสูงขึ้นแผ่กระจายมาถึงเรา และลูกของพระองค์ในกลุ่มไฟแห่งพระญาณบริสุทธิ์จนตกไปถึงครอบครัว จนตกไปถึงเจเนเรชัน เราจึงรับพร้อมกัน ข่าวกล่าวคำว่า yes amen hallelujah เรารับแล้วพระองค์เจ้าค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างในวันนี้ พระองค์เป็นผู้ทรงนำทุกสิ่งทุกอย่างในคำพูด ในการเปล่งวาจาด้วยพระวจนะและเสียงเพลง และเสียงการกล่าวการแบ่งปัน พระวจนะได้อ่านและก็คำพยานชีวิตการดีดสีตีเป่าเพื่อถวายพระเกียรติต่อพระองค์ การเป็น MC การถวายพระเกียรติพระองค์ทุกคำพูดของเรานั้น ทุกทีมเราได้รับพร้อมกันแล้วพระองค์เจ้าค่ะ ขอพระคุณพระองค์สาธุการโมทนาสรรเสริญพระองค์อย่างมากมายพระองค์เจ้าค่ะ และขอกรณีเป็นพิเศษวันนี้ขอฤทธิ์เดชแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงสถิตกับลูกให้เต็มล้นด้วยเถิดพระองค์เจ้าค่ะ ที่ลูกจะมีการขับผี ขอพระองค์ทรงการทำการปกป้อง คำพูดชีวิตของลูกและบ้านของลูกพร้อมทั้งพี่น้องของลูกทุกคนในกลุ่มไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ ขอให้พระองค์ทรงปกป้องส่งทูตสวรรค์ มาดูแลเราควบคุมเราเราจะไม่เอาเจ้าตัวจากไปจากมามาควบคุมเราแต่ฤทธิ์เดชของพระองค์และทูตสวรรค์มาควบคุมเรานั่นคือการปกป้อง ขอพระองค์ทรงส่งทูตสวรรค์มาปกป้องด้วยเถิดพระองค์เจ้าข้า ปกป้องชีวิตของลูกปกป้องบ้านของลูก ปิดประตูทุกด้านเราจะไม่รับเจ้าตัวจากไปจากมาขอการขับผีวันนี้ จงเป็นฤทธิ์เดชแห่งองค์พระบิดาเจ้าและพระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้เดียวพระองค์เจ้าข้า ปากของลูกที่เปล่งวาจาออกไปนั้นเป็นภาชนะของพระองค์เท่านั้นพระองค์เจ้าค่ะ แต่ฤทธิ์เดชของพระองค์เท่านั้นจะเป็นผู้ที่เคลื่อน และขับผีในร่างกายของลูกๆของพระองค์ในกลุ่มไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้หลุดพ้นออกไปถอนรากถอนโคนทะลุทะลวงแม้กระทั่งตัวลูกเองจงทะลุทะลวงหลุดหมดสิ้นจะไม่มีอะไรที่อยู่ในคราบที่สกปรกในจิตวิญญาณของลูกๆของพระองค์ในกลุ่มไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ขอพระองค์เท่านั้นพระองค์เจ้าข้า ขอพระองค์เท่านั้นพระองค์เจ้าข้าขอพระองค์เท่านั้นพระองค์เจ้าข้าที่มาเป็นผู้ที่ขับเคลื่อน และสำแดง อันทรงพลานุภาพฤทธิอำนาจมหิทธิฤทธิ์ของพระองค์ ขอเท่านั้นพระองค์เจ้าข้าขอให้ลูกเป็นภาชนะ ที่จะเป็นผู้ที่เปล่งวาจา และมือของลูกนั้นจะถูกการเจิม จากพระองค์ แต่การทรงเคลื่อนนั้นมาจากฤทธิ์เดชแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์เท่านั้นพระองค์เจ้าค่ะ โอ้พระบิดาเจ้า ลูกจึงมาหมอบกราบต่อพระองค์ด้วยหัวใจที่ถ่อมอ่อนสุภาพเชื่อฟังพระสุรเสียงของพระองค์ทางเดียวโดยพระวจนะและพระบัญญัติ และสำคัญที่สุดโดยฤทธิเดชพลานุภาพแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ผู้ทรงเคลื่อนเท่านั้นพระองค์เจ้าค่ะลูกขอขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าและพระวิญญาณบริสุทธิ์ร่วมกัน Yes Amen Hallelujah Hallelujah
สดุดีบทที่ 91 มั่นใจในการปกป้องของพระเจ้า ผู้ที่อาศัยอยู่ในที่กำบังขององค์ผู้สูงสุด จะอยู่ในร่มเงาของผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ ข้าพเจ้าจะทูลพระยาเวห์ว่าที่ลี้ภัยของข้าพระองค์ และป้อมปราการของข้าพระองค์ พระเจ้าของข้าพระองค์ ผู้ที่ข้าพระองค์ไว้วางใจ เพราะพระองค์จะทรงช่วยกู้ท่านให้พ้นจากกับของพรานนก และพ้นจากโรคภัยร้ายแรงนั้น พระองค์จะทรงปกท่านไว้ด้วยปีกของพระองค์และท่านจะลี้ภัยอยู่ใต้ปีกของพระองค์ความซื่อสัตย์ของพระองค์เป็นโล่และเป็นดั้งท่านจะไม่กลัวความสยดสยองในกลางคืนหรือลูกธนูที่ปลิวไปในกลางวันหรือกลัวโรคภัยที่ไล่มาในความมืดหรือความหายนะซึ่งทำลายในเที่ยงวันพันคนจะล้มอยู่ข้างๆท่านหมื่นคนที่ขวามือของท่านแต่ภัยนั้นจะไม่มาใกล้ท่านท่านจะเพียงเห็นกับตาตัวเองและเห็นการตอบแทนคนอธรรมเพราะท่านได้ทำให้พระยาเวห์ผู้เป็นที่ลี้ภัยของข้าพเจ้าคือองค์ผู้สูงสุดเป็นที่พักพิงของท่านไม่มีเหตุร้ายใดๆจะเกิดแก่ท่านไม่มีภัยพิบัติมาใกล้เต็นท์ของท่านเพราะพระองค์จะทรงบัญชาเหล่าทูตสวรรค์ของพระองค์ในเรื่องท่าน ให้ระแวดระวังท่านในทุกๆทางของท่าน เขาทั้งหลายจะเอามือประคองชูท่านไว้เกรงว่าเท้าของท่านจะกระแทกหิน ท่านจะเหยียบสิงห์และงูเห่าท่านจะย่ำสิงห์หนุ่มและงูพระเจ้าตรัสว่าเพราะเขารักเราเราจะช่วยเขาให้พ้นภัยเราจะพิทักษ์รักษาเขาไว้เพราะเขารู้จักนามของเรา เขาจะร้องทูลเราแล้วเราจะตอบเขาเราจะอยู่กับเขาในยามลำบากเราจะช่วยกู้เขาและให้เกียรติเขาเราจะให้เขาอิ่มใจด้วยชีวิตยืนยาวและให้เขาเห็นการช่วยกู้ของเราเอเฟซัสบทที่6ข้อ10ถึงข้อ20การต่อสู้กับวิญญาณชั่วสุดท้ายนี้จงเข้มแข็งขึ้นในองค์พระผู้เป็นเจ้าและในอานุภาพอันทรงพลังของพระองค์จงสวมยุทธภัณฑ์ทั้งชุดของพระเจ้าเพื่อจะสามารถต่อสู้กับอุบายของมารได้เพราะเราไม่ได้ต่อสู้กับเนื้อหนังและเลือดแต่ต่อสู้กับภูตผีที่ครอบครองพวกภูตผีที่มีอำนาจพวกภูตผีที่ครองพิภพในยุคมืดนี้ต่อสู้กับพวกวิญญาณชั่วในสวรรคสถานเพราะเหตุนี้จงรับยุทธภัณฑ์ทั้งชุดของพระเจ้าไว้เพื่อท่านจะสามารถต่อสู้ในวันชั่วร้ายนั้นและเมื่อทำทุกอย่างแล้วจะยังยืนหยัดอยู่ได้เพราะฉะนั้นจงยืนหยัดไว้เอาความจริงคาดเอวเอาความชอบธรรมเป็นเกราะป้องกันอกและเอาความพรั่งพร้อมในการประกาศข่าวประเสริฐแห่งสันติสุขมาสวมเป็นรองเท้าและพร้อมกับสิ่งทั้งหมดนี้จงเอาความเชื่อเป็นโล่ด้วยโล่นี้พวกท่านจะสามารถดับลูกศรเพลิงทั้งหมดของมารร้ายจงเอาความรอดเป็นหมวกเหล็กป้องกันศีรษะ และจงถือพระแสงของพระวิญญาณคือพระวจนะของพระเจ้าจงอธิษฐานในพระวิญญาณทุกเวลา โดยการอธิษฐานและการวิงวอนทุกๆอย่าง เพราะเหตุนี้จงเฝ้าระวังด้วยความเพียรและด้วยการวิงวอนเผื่อธรรมิกชนทุกคนอยู่เสมอ และเผื่อข้าพเจ้าด้วย เพื่อว่าเมื่อข้าพเจ้าพูด พระองค์จะประทานถ้อยคำแก่ข้าพเจ้า ที่จะสำแดงความล้ำลึกของข่าวประเสริฐอย่างกล้าหาญ เพราะข่าวประเสริฐนี้เองทำให้ข้าพเจ้าเป็นทูตที่ติดโซ่ตรวน และเพื่อว่าข้าพเจ้าจะกล้าพูดตามที่ข้าพเจ้าควรจะพูดนั้น อาเมน